สวัสดีค่ะ ย่าก็มาถ่ายแทนอันอาแคทเด้อค่ะเด้ออาแคทบ่ทันได้อันลูกอยู่อาแคทน็อกเอาท์ แม่แม่สะอ่อนหลายปลื้มใจหลายแม่แม่เพราะอันนี้ <laughs> พากันล้างถ้วยล้างซ้ำเก็บถ้วยเก็บซ้ำเก็บเมียนซอยลูกชาย โอ้ยดีใจหลายย่าก็ได้
เอ้าก็บอกว่ายก
<laughs> แม่แล้วตื่นเต้น แม่แล้วตื่นเต้น
บอกยกยกกับยกอย่างเดียวยกกับ
อู้ดีใจเป็นบุญบักลา เป็นบุญบักลาแม่แม่โอ้ยว่านอนนอนเป็นจังไดคุณแม่ได้เลขได้หยังอยู่บ่บ้านใหม่ของลูกชายนั่น
ไปซื้อถุงแล้วเขานับใส่ถุงไว้
โอ้แม่ตีให้อันแม่ตีให้ไปซื้อถุง
แม่ตีให้แม่ตีให้น้องเขาไปซื้อถุงแล้วแล้วก็ค่อยมานับแล้วเราเสร็จแล้วเราค่อยกลับกัน
มานับถ้วย
เพราะว่าให้น้องเขาไปซื้อถุงมาแล้วเรานับ
ถุงอะไรคะถุงขยะเหรอ
ถุงมาใส่นี่ไง
อ๋อ
แพ็คทีละ
ซื้อยังอ่ะ แม่ นับก็ได้มนนับเลยไปตั้ง นับอ่ะแล้วเอาอันนี้มาจด
จ้าแล้วถ่ายคลิปแล้วก็ไปบรรยายเดี๋ยวเด้อจ้าเอาภาพบรรยายเอาเด้อจ้าเด้อ เอาภาพบรรยายแม่แม่ของบักลามานะ
แม่ตีว่าเอาภาพบรรยายเด้อค่ะเด้อ
เอาภาพบรรยายเอาจ้าแม่แม่บักลามา ช่วยงานลูกกะล้างถ้วยล้างซ้ำแล้วสักก่อนจังสิพากันเมื่อ กินข้าวกินน้ำสักก่อนจังสิพากันเมื่อ แม่แม่กำลังรวมพลังรวมใจกัน ช่วยงานลูกให้มันสำเร็จลุล่วงจังสิพากันเมื่อกรุงเทพจ้า
ค่ะ แม่ได้อันนั้นอยู่บ่เนาะฝันตัวดีอยู่บ่
นอนเมื่อคืนนี่อ่านทุกคนแม่แม่ฝันตัวดีว่าจ้าเมื่อคืนนี้
บ่ฝันเลยสลบสไลด์ค่ะ
<laughs> สลบสไลด์คุณแม่ก็ได้
อะไรกัน
ดีใจหลายสลบสไลด์ค่ะ
ข้าวเจ้าเราบ่รู้ไปกินข้าวเจ้าข้าวเหนียวไป
อ๋อ
เออไปคุณแม่แม่เพิ่นกินข้าวไป
โอ๊ยเดี๋ยวเขาจะว่า โอ๊ยแก้ค่ะ ไม่เอา เอาแบบธรรมชาติ
แม่แม่มานะ
แม่แม่มาหาบักหลานนี่เสียงแหบทุกรอบเลย
แม่แม่มานะส่งเสียงหน่อย
เอา
เอ๊ เดี๋ยวไม่จ่อยดัง
แม่แม่มานะส่งเสียงอีกที
เอ๊
ทำไมมีสองคน
แม่ทุกคนเสียงดังๆหน่อยค่ะ
แม่แม่มานะทำไมมีสองคน
แม่
ใช้เสียง
โอ้ อะไรงานตัวแม่ชื่ออะไร รายงานตัว
แม่ชื่อแม่จ่อยนะคะ เป็นพนักงานเช็ดจ้า
พนักงานแผนก
แผนกเช็ดจาน
เช็ดจาน
มีก็รายงานตัวหน่อยค่ะ แม่อะไรคะ
แม่วันค่ะ
พนักงานทำอะไรคะ
อันนี้แม่ตุ๊กสวัสดีค่ะ
ช่วยจัดแผนกจัดค่ะ
สวัสดีค่ะแม่อ้อยค่ะแผนกเอาข้าวเหนียวพี่ใช่ไหม
เช็ด ตายข้าวเหนียว
กำลัง
แผนกอะไรนะแผนกพี่นะ
ค่ะ
ปี้แล้ว
เอาของข้าวเจ้าเขายังเต็มหม้ออยู่
นั่นละแม่ว่าอยู่
พี่เขาเอาแล้วมาอุ่นกิน
แม่ว่าอยู่อาผู้เอามาโลดลูก
เอาอัน เอานี่ให้อันปู้ไปแล้วเจ้าของมาอันหาอุ่นข้าวอุ่นน้ำสิได้แต่งข้าวแต่งอันอิหยังให้แม่ไปกินน้ำทาง
บ่ต้องห่วงแม่บ่ต้องห่วงบ่ต้องมาวุ่นวายนำอยากไปเฮ็ดโลดพวกแม่จัดการเอง
เออไปไปก่อน
อาบน้ำข้าวเลยอาบน้ำ
บ่ต้องยากนำ บ่ได้ยินนะลูก
น้องเคส
อยู่กับยายนะ
น้องเคสจ๋า
ยายนะคะ เราบ่อยู่กับไผอยากอุ้มก็บ่ให้อุ้ม
น้องเคสมาเลยน้องเคส
ทีแตกก็เศร้าเลย
น้องเคส แม่มานะส่งเสียงก่อน
ไม่มีเสียงแล้วค่ะเสียงหายค่ะ
เสียงเสียงแบบนี้
เสียงหายแม่
แก้วไม่
โอ้ยแก้ว
แก้ว แก้วไหน
ต้องอย่างนี้
แก้วแนวไหน
นั่งแล้วแก้วแนวไหนเอาแก้วบ่ได้ล้างแก้ว
ลบไม่ตีลบก็ยก
ตู้เอาแก้วแม่ ในรังไม่ใช่เหรอ
ตรงไหนคะแม่ ตรงนี้ใช่ไหม นั่งเลยค่ะ ยกก็ยกเลย
อะไรคะ
ละลายกินมาจากไหนนี่ มาจากกงไหนเนี่ย แม่พอค่ะ
กงฉีกงฉี นี่ห่าวนี่ห่าวมา นี่ห่าวลูกนี่ห่าวผู้พาห่าว
วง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 
ภาษาอะไร
นี่ห่าวหรือ ห่าวมา
หามาหามา
สบายดีบ่
นี่เห่ามา
นี่ห่าวมา
เออ
นี่ห่าวมาคุณสบายดีหรือเปล่า
โอ้อันนี้ ขาน้อยคนอีสานค่ะขาน้อยเบาว่าเป็นเด้อค่ะเด้อ
อันแต่ว่าการแต่งตัวของคุณนี่มันออก จี
ขนาดบอกว่าเสียงไม่มีแล้วนั่น
ไชนีสค่ะ
ว่าจะไปห้องแข่งกันเครื่องเขาไม่ใช่ไหมเขาเลย
เสียงหายมาหาบางลาย่ำไหนเสียงบ่มีเสียง
เพราะว่าเป็นอย่างเสียงหาย
ไม่ขาดกันบ้างแล้วไปไม่ขาดกันแล้วไป
ไป ต้องให้แม่โสได้ซ่อนแม่โสแผนกซ่อน
ค่ะส่งมาทางนี้เลยค่ะ เช็ดแล้วก็จะมัดให้
ก็นับด้วยแม่โสจ้ะเดี๋ยวน้องเขาก็ซื้อถุงอยู่นะคะ
โอ้เขาเจ้าเซ็นแล้วเขาเจ้าตาก
เอ๊ะเจ้านับอยู่นี่
เซ็นแล้ว
ไม่เอาไปตั้งละ50 เลยมน
แม่เซ็นแล้วก็ตากแดด จะไปเฝ้าน้ำเขาดิล่ะ เขาที่นับหลง
เขาสินับลง
จะไปเฝ้าน้ำเขา
เขาใช้สมาธิ
เออ เดี๋ยวเขาที่หลง
เดี๋ยวเขาสีลง
เขาสี่หลง เดี๋ยวแม่แม่จะหลงกัน
สีแล้วก็หลง
เดี๋ยวเขาสี่หลงนะ
สีหลง
ที่หลง
ปลากองละ20
มวนแต่เสาเนาะมือนี่
แล้วก็เขียนรายละเอียดด้วยนะคะว่า
มวนแต่เสามือแรกก็ได้เฮตัวถูกหวย
อันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่จะได้
แรกถือหวยลาวเลยได้เฮแท้มือแรง
17 19 18บอกแล้วจ้า
80แม่80
เออ
80 ก็ยังไม่ออกนะ
ไม่ประกาศ ประกาศบอกแล้วเมื่อคืน
80
บอกเลย
ไม่เกี่ยว
บอกไอ้โส นู่นควายไปให้แม่เจจี ควายบอก
นี่
เอาเชือกไปให้
เมื่อคืนแม่ไปกิน
แม่ โอ้ปัญญาญาแล้วอ่ะจนไล่สวน
เจ เอาว่าไลฟ์สดเหรอโอ้ยสุดยอดเลยคุณย่าไลฟ์สด
แม่ ตุ๊ก แม่ตุ๊ก
เอาเหรอ
ไม่อัดคลิปอัดคลิป
เมื่อคืนแกบอก ว่าให้แม่ตุ๊กไปคู่กับควาย
วันนี้ขอตัวขึ้นสูงหน่อยนะ
ควายตู้
คนใฝ่สูง
บอกควายตู้แม่เจ็ดจี
คนใฝ่สูงหน่อย
แล้วแกก็บอกว่าไปถ่ายรูปให้แม่ตุ๊กไปคู่กับควาย
โอ้ยโพสต์มาได้นะล้านวิว
แค่นู้นแค่
พอแม่ตุ๊กไปโพสต์กับควายล้านวิว
นี่ปากกาบอ
แม่ตุ๊ก
ว่าจะเอามาอย่าง
ถ่ายคู่กับควายแล้วส่งให้แม่เจ็ด
ปากกา ปากกาหาเอาลูก
จอยขึ้นมาเก็บจานเด้อบ่ได้ขึ้นมานั่ง
เช็ดให้มันแห้งแล้วก็ใส่ถุง
เด้อว่าเด้อแขนบ่ยาว
โอ้ยนางอุ้ยนาง
ใส่ถุงถุงละ10
ยี่ยี่เฮ็ดยี่
นาง
มีเพชรอะไรอีกเอาลง
เมียได้เหรอ